ขึ้นมาเอง
เขาเจาะ
เอาเจาะบ่อน้ำตื้นแล้วเผื่อหาเหลือแล้วเอามาเติม หรือไง
แต่มัน น้ำมันมาชั้นเดียวกัน
อ๋อ
น้ำตื้นมัน
เอามันได้อยู่แล้ว
น้ำตื้นมันแค่ 3 วานี่มัน 5 วา
5 เมตร 5 เมตร
พอๆกัน
ไม่คิดว่าหมายถึงว่าเนี่ยไม่ว่าจะปลูกพื้นที่เนี่ยพอได้น้ำแล้วเราจะใช้ประโยชน์ปลูกอะไรบ้าง
ปลูกให้เต็มพื้นที่
ปลูกให้เต็มพื้นที่ผสมผสานไปเนาะ ครับ
ตกมาสู่อีสาน หมู่ญาตินกับแก่ผู้คน
ชอบไหม เนาะ ไปงานแบบนี้ชอบ เพราะว่าเราไปเรียนที่โรงเรียนอ่ะใช่ป่ะมหาลัยอะไรเงี้ยอันนั้นมันคือ ปริญญาของการศึกษา แต่เรามาทำงานอย่างเงี้ย ปริญญาชีวิตนะ ถ้าหนูอยู่กับแดดกับฝนอยู่กับอะไรเกษตรกรได้นะโดยเฉพาะยุคโควิดอ่ะ นะหนูก็จะได้เอาประสบการณ์ ไปใช้ นี่คือโรงเรียนชีวิต ซึ่งไปหาเสียเงินเรียนที่ไหนก็ไม่มีคอร์สให้ เนาะถือว่าโชคดีมากหนึ่งได้ทั้งเงินเดือน สองได้ทั้งประสบการณ์ นะ ถ้าเราอยู่กับความลำบากได้เห็นพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะเราก็เป็น ลูกหลานอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ชีวิตละว่า กว่าจะ ทำงานหรือหาเงินมาได้เนี่ยลำบากแค่ไหน นะแล้วหนูก็อาจจะได้ความรู้ด้านการเกษตรนะ โดยยุคโควิดเนี่ย รัฐบาลก็พยายามอยากจะให้น้องๆเนี่ย ได้มีงานทำแล้วก็มีความสุขได้กลับมาอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวดูแล แต่ก็อยากให้ทุกคนอย่าประมาท เนาะต้องใส่แมสดูแลรักษาตัวเองให้ดี นะครับอย่าประมาทเลย นะถ้ามันติดแล้วหนูจะเสียใจเพราะว่าอะไรเพราะเราจะเสียใจว่าเราเอาเชื้อโรคไปให้ครอบครัว นะ ดังนั้นจะเสียใจหนักกว่าตัวเองเป็นอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ฝากตัวนี้ด้วยนะครับในวัยกำลังเนี่ยอย่าคิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร กันเองไว้ก่อน แล้วก็พยายามหาประสบการณ์ในการทำงานครั้งนี้ให้เยอะที่สุด ใครทำมากคนนั้นได้มากเพราะหนูไปหาเงินเสียเงินเรียนที่ไหนไม่มีที่สอน นะ ไม่มีที่สอนสอนแบบเนี้ยนะเข้าไปในมหาลัยก็คือเรียนหนังสือแต่อันนี้คือของจริงชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้ นะชีวิตการเกษตรสามารถทำให้รวยได้โดยเฉพาะพวกหนูเนี่ย เอาความรู้ เรื่องไอทีเรื่องอะไรใช่ไหมออนไลน์เห็นไหมเดี๋ยวนี้เศรษฐีใหม่เยอะแยะถ้าเราฉลาดที่จะหา เพราะฉะนั้นต้องคิดนอกกรอบหาอะไรที่ ลองผิดลองถูกพยายามหาจุดขายตัวเองให้ได้ บางคนเนี่ยเด็ก ธรรมดาเขาหาเงินแป๊บเดียวได้เป็นล้านเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นให้เราคิดด้วยช่วยพ่อแม่เนี่ยอาจขายออนไลน์อะไรต่างๆหาอะไร สร้าง story ของบ้านตัวเองให้ได้ สร้าง story เรื่องผลผลิตอะไรต่างๆ ช่วยพ่อแม่ ให้เขามีเกิดความมั่นใจ นะว่าโอเคมาบ้านไร่นะต้องมาซื้อต้องมาที่นั่นนี่ของอย่างเงี้ยชื่อดังช่วยกัน นะฮะเพราะตอนนี้พ่อแม่ต้อง อาศัยพวกหนูละ
แลเกี่ยวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล่มหญ้าอ่อนตามคนา รุ่งแจ้งพ่อพุ่มภูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนา รีบนำฟ้าเฝ้านำฝน